สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในงาน Big Motor Sale 2023 และนี่คือบูธ MG ครับ แล้ววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูกับตัว MG4 สีใหม่นะครับ สี Fresh Pink สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ MG4 สีพิเศษที่มีเพียง 8 คันเท่านั้น และสามารถจองได้ที่งาน Big Motor Sale เท่านั้นนะครับ เจ้า MG4 คันนี้นะครับ เป็นตัวรถไฟฟ้า 100%เลย ตัวนี้จะเป็นการขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะครับ มีกำลังสูงสุดถึง 170 กิโลวัตต์ และแรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตัน สำหรับเจ้า MG4 นะครับ จะมีอยู่ 2 รุ่นย่อยด้วยกัน จะเป็นรุ่นตัวท็อปแล้วก็ตัวรอง ส่วนราคาตัวรองท็อปจะอยู่ที่ 869,000 บาท แล้วก็ตัวท็อปจะอยู่ที่ 969,000 บาทสำหรับตัวสีใหม่ของเราไม่มีบวกราคาเพิ่มนะครับ จะอยู่ที่ราคา 969,000 บาทครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้า Full LED ที่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light และไฟเลี้ยวก็ยังเป็น LED เช่นกันนะครับ คันนี้จะยังมาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศา พร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันด้วยนะครับสำหรับตัวล้อนะครับล้อจะเป็นล้ออัลลอย ยางจะเป็น 215/50 R17 ครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับตัวท็อปของเราจะเป็นหลังคา two-tone สีดำนะครับ สำหรับเจ้า MG4 นะครับมาพร้อมกับตัวกุญแจ keyless เราไม่จำเป็นจะต้องปลดล็อกผ่านกุญแจเลยเพียงแค่เราปลดล็อกผ่านตัวประตูจับได้เลยครับกระจกข้างมาพร้อมกับตัว blind spot เตือนจุดอับสายตาและออกนอกเลน สำหรับรุ่นท็อปนะครับจะมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังและไฟท้ายดวงที่ 3 มาพร้อมกับตัวเส้นไฟ LED สำหรับโปรโมชั่นภายในงานของเจ้า MG4 คันนี้นะครับรับดอกเบี้ยพิเศษ 1.99 พร้อมประกันภัยชั้น 1 3 ปี และของแถมอื่นๆอีกมากมายสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถ MG ติดต่อป๊อกได้เลยนะครับที่เบอร์ 062-084-9633 MG เอเบิล ปทุมธานีครับ